ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยปากขึ้นโบ ไหนลองใหม่
เนี่ยค่ะ
ใช่ก็พี่ก็ไม่ได้ชอบหนูฝ่ายเดียวไหม
แป๊บนึงนะเข้าห้องน้ำ
เอาดิเอาดิ
ก่อนมา
ลงลงลงที่นอนแป๊บนึง เดี๋ยว
เรียบร้อยมาโดนแล้ว
ฮะอะไรโดน
อะไรโดน
อะไรโดน
อะไรอ่ะคืออะไร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่ไม่หนูเพิ่งกด N หนูกด N
อะไร
หมายถึงอะไรอ่ะ
โอเคโอเค
อะไรอ่ะ
เส้นเส้นคุยกับใคร
พี่ตา
หมายถึงอะไรอ่ะ
พี่ตา
ก็หมายแบบที่พูดไง
วันนี้ซีโร่เลย
หนูไม่ได้ชอบ
หกซีโร่
ไม่
มันเต็มตั้งแต่เมื่อวาน
หมายถึงว่าพี่ไม่ได้ชอบหนูฝ่ายเดียวไง
ซื้อของมาเลยเตรียมตัว
เลขหกหนึ่งหนึ่ง
ได้
ไปแยกย้ายรอประเทศเปิด
หนูว่าพี่น่า
ได้แต่ว่าป้าต้องไปเล่น airdrop หลัง airdrop ใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้
ด้วยดิ
ไปเตรียมไว้
ฮะ
หนูไม่อยู่หนูไม่อยู่ คิดซะว่าหนูไม่อยู่
หนูไปเปลี่ยนชุดก่อนนะแดดเดอมานะ เปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวมานะ
ได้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 
ทำไมอ่ะ
หืม
อะไร
สวัสดีค่ะ
คืออะไร ก็หนูชอบพี่ไง
ต้องแช่งอะไรกูสักอย่างแน่
ถอดหน่อยได้ไหมถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมตอนนี้หน้าเบอร์หนึ่งนะ
เผาพริกเผาเกลือชัวร์
เก็บทรงเก็บทรงทุกคนเก็บทรงไว้เก็บทรงไว้เก็บทรงไว้ก่อนเก็บทรงไว้ก่อน เก็บทรงไว้
ไม่เอาเหรอเดี๋ยวนี้
เราไม่เขินทั้งนั้นแหละ
มันทำอะไรวะ
ได้ยินหรือเปล่านะ
ตามไปไหม
ตามไม่ทัน
เขาอุ้มไปแล้วน่ะไปถึงใช่ปะตีกันหนูนับหนึ่งถึงยี่สิบอ่ะยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ตีเสร็จแล้วอ่ะ
เก็บทรงไว้ก่อน
คือยามากุชิมีแค่สองคน ใช่แล้วก็คืออีกทางเจ็ดยับก็มาคามาโชแค่สอง
ดีแลนไปแล้ว
เดี๋ยวนี้เราเข้าแล้วมั่วมั่วมั่ว
อ๋อ
เอ้า วับวับวับ
เป็นที่อะไรวะเขาเป็นที่อะไรวะ
เอ้าเอ้า
เขาเป็นที่อะไรวะ
มาน้อยแต่แซ่บ
อุ้ยพี่เนี่ย
เป็นไรเป็นไร
พี่เนี่ยพี่ตาล
เป็นไรอ่ะ
เชี่ยเป็นไรบ้าปะเนี่ยบ้าปะเนี่ย
เฮ้ย เห็นดีแลนวิ่งไล่ต่อยลมอยู่อะ
โอ้ย
อะไรเนี่ยเป็นไร อย่าบอกนะมีแฟน
เขาบอกชอบผมเหรอ
อ๋อเฮียไม่รู้ว่าอะไรไปเถอะไป
อ๋อคือเขาบอก
ไอพี่ไปไหนอ่ะพี่เนี่ย
โอ้กูนึกว่าเฮียอะไร
พี่เนี่ย ไม่ใช่
โอ้
โหเสียงเสียงเปลี่ยนเลยนะ
พี่หมอสาร
อย่างเดิม
เปล่า
อย่างเดิมพี่อย่างเดิม
เซ็งว่ะ
ผมรักพี่เนี่ยนะพี่
มึงต้องมารักกู
แล้วแล้ววันนั้นที่พี่ถามพี่ก่อบอกไม่มีอะไรอะคนเนี้ย
พี่รักพี่
อะไรมึงเนี่ย
พี่ไปไหนต่อ
ดีแลน
อะไรอะมึง <laughs> เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ระวังนะการหึงหวงมันก็เยอะอยู่นะไอ้ดีแลนน่ะมันชอบแบบตีโพยตีพายนะ
ถามว่าเป็นยังไง เออ
ใช่ระวังด้วยนะไปชมคนอื่นอะมันฉุนมันฆ่าหมดเลยนะแค่นั้นแหละ
เออ
เออ ไปไหม
แล้วมันรถมันด้วยเนี่ยแล้วไปไหนไปเอ้ยเนี่ยไปเอ้ยเนี่ยรถเป็นดีแลนมัน
ก็ขึ้นดี
ไปพี่ตาขึ้น
แลนน่าจะอยู่ตรงนี้ยาวๆเลย
ได้มาอยู่นี่ฮะ
อุ้ยน้องครับน้องครับเอ็นไก่ทอดอ่ะที่สั่งไปอะได้หรือยังครับ
อืมอืมอืม
มันหน่วงอ่ะมีใครเป็นไหมนะ
เป็นไร อะ
แค่ถามว่าเอ็นไก่ทอดที่สั่ง
ไม่ได้เป็นไร
ไปได้หรือยังเขาต่อย
เอาก็พี่วิ่งไปนู่นอ่ะ
เลยอะ แปลกๆ
อ๋อเหรอ
เขาเอามาเสิร์ฟหมูแพนด้าหรือเปล่าหมูแพนด้ากินอยู่จริงๆนะให้เคี้ยวให้ฟังไหม
มันเห็นยุงมันบินไปนะก็เลยวิ่งไปตบ
ไปไปถามเขาให้หน่อยดิ
อ๋อวิ่งไปตบยุง
ขวดอะ
ใช่ใช่เขาจะตบยุงด้านหลังนี่แหละ
ไม่น่ามีนะ
ตัวเบลเลอร์เห็นไหมนะ
ไม่ไม่มีไม่เห็นนะ
มีเสียงเลยนะ พี่โกงเรา
ขี้โกงอะไรอีกอ่ะ
พี่โกงไงทำไมพี่ไม่เคยเห็นงอนเราได้เลย
เอ้าจะรู้ไหม
ทำไมวะหนนฮะหึทำไมเราแบบตั้งใจจะงอนเขางอนไม่ได้
เอ้าหนูไม่อยู่หนูไม่อยู่หนูไม่อยู่หนูเป็นฝุ่นหนูเป็นลมหนูเป็นดินหนูเป็นทรายเอ้ามันก็ต้องอย่างนี้หรือเปล่า ถูกเราก็ต้องผิดมันก็ธรรมดาแล้วนี่
ฮะ อะไรนะ
พูดถึงเราจะถึงเราจะถูก เราก็ต้องง้ออยู่ดีถูกไหมนี่
พี่โกง
เนาะอ่ะหนูเป็นฝุ่นหนูเป็นฝุ่น
หัวชมพู
โอ้ยไอ้หนนแม่งอยู่ทุกบ้านน่ะ
หนนมันเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะก็ก็ก็ศึกษามาก่อนไม่ได้เหรอ
ค่ะ
ไม่ได้เอาข้าวเอาข้าวให้ม้าหน่อย
ได้คนไหนม้าม้าขนนเอาเข้าไหม
เฮ้ยนี่มา
หาถนน
ม้าถนนเอาข้าวไหม
มันเป็นวิธีเดียวที่ไล่มัน
สรุปเป็นอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหลุย
สวัสดีครับ
ดีแลนแล้วก็คุณไอรีนใช่ไหม
ได้ครับ
สวัสดี
คุณหลุย
ค่ะ
อ่าคือคืออย่างนี้ฮะ คือผมขอฝากหน่อยได้ไหม
ครับผม ฝากอะไรฮะ
อ่าคืออย่างนี้ครับ ก็คือว่า คือตอนเนี้ยผมอ่ะได้รับอนุมัติ เอ้ยผมผมต้องหาคนนะครับแปดถึงสิบคนที่แบบสนใจเกี่ยวกับเรื่องบาร์เรื่องผับจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณดีแลนหรือคุณไอรีนเนี่ยแบบเจอประชาชนที่เขาสนใจด้านเนี่ยครับ ให้ให้ติดต่อมาหาลุยได้เลยนะ
ทำอะไรอะครับ
อ่าจะผมจะทำบาร์นะครับ ผมจะทำบาร์ที่ kk นะ
ต้องประกาศแล้วอะไรอย่างเงี้ยแหละไม่ก็ให้นักข่าวช่วยประชาสัมพันธ์ก็ได้นะครับ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลย
ใช่ใช่ นักข่าวเขาว่างกันอยู่
เผื่อแบบเผื่อคุณเจอประชาชนใหม่ๆไงนะฮะ
ได้ครับได้
แล้วก็ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เป็นอะไรกันเหรอ หมายความว่า หมายความว่าเมื่อกี้โกรธหรืองอนกันเหรอครับ ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะที่
เปล่าเปล่าเนี่ย
ขัดจังหวะ
ไม่ได้งอนเนี่ยครับ
ดีเลยครับ ดีเลย รักกันเยอะๆนะรักกันมากๆนะ
หรอไม่ได้งอนจริงเหรอ
ไม่ได้งอน
เอาหน้าเอานะครับ เอาหน้านะนะนะครับโอเคครับงั้นผมไปก่อนนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้ขอโทษครับ
ครับ
แต่จำไว้นะไม่ได้งอนหรอก
หืม
แค่จำไว้
จำไว้ว่า
จำไว้นั่นแหละ
เอ้าแล้วทำไมต้องใส่หน้ากากอ่ะ
เก็บทรงไง
เก็บทรงทำไม
เก็บทรงไว้
แล้วกลับไงอ่ะไม่มีรถนะ
นั่นน่ะดิ
แล้วพี่ไม่ต้องไปเก็บรถเหรอ
นั่นน่ะสิเงินเหลือสองหมื่นอ่ะทั้งตัว
เอาแล้วไปทำอะไรอ่ะ
เออพี่ไปทำอะไรอ่ะงงตัวเองเหมือนกัน
ไม่แล้วคือพี่ก็ไปไปฟาร์มตั้งเยอะไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่เหลือแค่สองหมื่นนี่ประชาชนเอ๋อหรือเปล่าที่แก๊งตีกัน